เด้ ละคุณพ่อเอ๋ยละสิเป็นปีบ่พบหน้าสิไล ลาไปสู่อาการสังขารง่ายจากบ้านมาขึ้นสู่เมรุอุกใจเด้แจมรันทดบัดบอนไฟ สิเผาร่างละบ่มีทางสิฝืนร่างประเพณี เก่า คุณพ่อเอ๋ยถือว่าเมียนขาบเจ้าน้ำห้อยเข้าตั้งแต่เปิงเพิ่งฮอนฮอนสิจูบจีสลีละน้ำกับดินลมไฟ ลม ไฟ สิเหล่าศูนย์เป็นมูลสินละว่าสาธุเด้อคุณพ่อเอ๋ย ละเสียดายเด้ คิดเห็นเด้คำเคยจากเคยเว้า ละความเคยกินเคยเล่นความเคยเห็นเป็นอดีตสำเนาขีดเส้นใต้แดงไว้ดอกว่าตายเสียดายเด้เสียดายแก้วมูลมั่งคลั่งยิ่งใหญ่ เสียพอพระในดวงใจ ลูกอะไรอยู่บ่แล้วโอนอ